วันนี้เมนูผัดอะไรนะคะ ผัด หมู เหมือนคนไหม หมูป่านะคะ ผัด
ผัดเผ็ดหมูป่า
หมูป่า ผัดเผ็ดหมูป่านี่นะคะ เครื่อง นี่นะคะ คนทำ คนถ่ายทำไม่เป็นค่ะ <laughs> ตอนนี้เอาอะไรลงไปคะ
มา อะไร
กระชายใช่ไหมคะ
ขิงแคงครับ สร้างความหอมครับ
ผัด
อันนี้เนื้อหมูป่าครับ จากเชียงใหม่ครับ
แม่ยายใช่ไหม แม่ยายซื้อมาฝากลูกเขย จากอะไร จากเชียงใหม่
เมียทำไม่เป็นเลยได้เป็นคนถ่ายคลิป
ชอบเป็นมือกล้องเลยค่ะ ไม่ชอบลงมือค่ะ
ใส่พริกแกงนะครับ พอประมาณครับ เอาสีให้มันสวยๆ
เครื่องปรุงเยอะมาก
ถ้าเครื่องปรุงไม่ครบมันจะไม่อร่อยครับ
มีอะไรนะ มีกระเทียม มีกระชาย มีขิง มีใบมะกรูด อะไรอีก พริกแกง พริกไทย
พริกสด
พริกสด
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ ใบกะเพรา ตอนนี้เอาหมูลงไปนะคะ หมู เนื้อหมู เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ดูหุ่นของคนทำเลยค่ะ <laughs> สงสัยจะขโมยเนื้อของตัวเองมาผัด <laughs>
ต้องทำให้เนื้อมันสุกก่อนนะครับ
อื้อฮือ กว่าจะได้ทานนะคะเนี่ย ใช้ไฟ ยังไง ไฟแรงหรือไฟ กลาง
ใช้ไฟกลางครับ ไฟแรงเนี่ยจะไหม้
ดูสิคะเห็น สวยมากเลย
ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ สักครู่ครับ
แต่ตอนนี้ กลิ่นน่ะมาเลยนะคะเนี่ยกลิ่นหอมมากเลย สีสันก็เริ่มแล้ว พริก ต่อไปเป็นพริก
พริกชี้ฟ้าครับ ต้องรสจัดจ้านมันถึงจะอร่อยครับ
หมูเริ่มที่จะเปลี่ยนสี ดูสิคะสีสัน ดูสิคะเครื่องปรุง โอ้โห เยอะมาก สุกแล้วนะคะเนื้อ หมู
ใส่น้ำนิดนึงนะครับ
ต่อไปเพิ่มน้ำ เผื่อคนที่ไม่มี
น้ำประมาณครึ่งแก้วนะครับ สีเริ่มสวยแล้วครับ ต้องสำคัญนะครับ ต้องให้เนื้อมันสุก มันเป็นเนื้อหมูป่านะครับ จะดูยังไงว่ามันสุกก็จะดูเนื้อนะครับ มันจะเปลี่ยนสี
ตรงไหนคะอ๋อเปลี่ยนสีเป็นจากสีแดงเป็นสีขาวเนี่ยเหรอคะ
ครับ อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ต้องให้มันสีซีดกว่านี้
เขาเรียกว่าลวกหวานไหมเนี่ย สุกๆดิบๆ อื้อหือควันเริ่มขึ้นมา ควันมาพร้อมกับกลิ่นนี่หอม ทำให้น้ำลายสอเลยอะ หิวแล้วค่ะหิวแล้ว อันนี้ผงนัว ตามชอบเลยนะคะผงนัวเนี่ย อะไรคะต่อไปน้ำตาล
น้ำตาลนะครับ ให้มีรสหวานนิดนึงใส่ประมาณ 4-5 ช้อนแล้วแต่นะครับ ชอบหวานไม่หวาน
ช้อนอะไรล่ะ
ครับช้อนนี้นะครับ เป็น ช้อน ตักของหวาน <laughs> ตักน้ำแข็ง พอแล้วผมไม่ค่อยชอบหวาน ประมาณ4 ช้อนนะครับ นี่น้ำมันหอยนะครับ
ใส่น้ำมันหอยลงไป
ถ้าตวงเป็นช้อนก็ช้อนแกงก็จะประมาณ 3-4 ช้อนประมาณนี้นะครับ นี่มันใกล้จะหมดผมก็เลย กระดกเลยครับ <laughs> กระดกก้นขึ้น
เทเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าใส่หมดขวดเลยนะคะ <laughs> รุ่นขวดรุ่นใหญ่ ตอนกำลังถ่ายทำนี่ยุงเยอะเลยนะคะ อันนี้อะไร
ซีอิ๊วขาวนะครับ ชอบเค็มก็ใส่เยอะครับ อันนี้ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ
ประมาณช้อนแกงหนึ่งเนาะ
ประมาณ2ช้อนแกง
ช้อนโต๊ะ
ประมาณ2ช้อนแกงนะครับ
อื้อฮือ
จะเห็นแรกๆแรกๆเนื้อหมูจะเยอะนะครับเต็มกระทะแต่ตอนนี้ เนื้อหมูจะเหลือนิดนึงเพราะมันจะ โดนความร้อนมันจะหดลง จะเหลือน้อย
เหี่ยวค่ะเหี่ยว
เหมือนคนถ่าย
<laughs> ไม่ คนถ่ายคลิปเนี่ยมันแค่ผอมเฉยๆ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะมีนี่นะ
พริกไทย
ครับอันนี้จะ ใส่ไม่นานสังเกตใบผักนี่มันถ้ามันยุบก็โอเคครับ
เทเลยนะคะเทเลย อันนี้กะเพราขาว
ก็จะกินได้นะครับก็จะมีขิงเลยนะ
ทุกอย่างอยู่ที่ริมรั้วเราหมดเลยค่ะ
ขิง ค่อนข้างที่จะเผ็ดจัดจ้านนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหมูป่า ต้องมีความร้อนแรงครับ รสชาติจัดจ้าน
อือหือ หอมไหมคะคนแกมอยู่คนหนึ่ง
หอมค่ะ
เริ่มมีกลิ่นคุณก็เริ่มมาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะว่าจะมาอาบน้ำ
โอเคไหมคะเนี่ย
โอเคครับ
อ๋อน่าทานมาก
ก็รอนิดนึงนะครับให้ผัก มันออกรสชาตินิดนึง ถึงจะอร่อย นี่คือขั้นตอนสุดท้ายครับ
ดูสิคะเสียงกระทะกับเสียงตะหลิวเนี่ย มันเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเลยนะ <chuckles> อื้อฮือ ดูสิคะ ความร้อน ถ่ายทำทุกขั้นตอนเลยนะคะเนี่ย ตั้งแต่เริ่ม ลงกระทะเลยนะคะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ
ปิดแก๊สเลยไหม
เดี๋ยว
อื้อฮือดูสิคะใส่จานจัดใส่จาน
ถือเอา
พร้อมเสิร์ฟ น่าอร่อยไหมคะ อย่าถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เมนู ผัดเผ็ดหมูป่า วันนี้